สวัสดีทุกคนอันนี้ก็คือ behind the scene นะคะ นี่ก็คือ vlog นะคะ ฉากสุดท้ายของพวกเราก็ฉากชุด ชุดอะไรนะคะ
ชุดพันบกค่ะ
อ่าฮันจะบกฮันพยายามจะบก
อาจจะบก
อันนี้ก็เป็นสาวยูมิโกะนะคะ เขาเรียกอะไรวะอ่ากนกิโมโน
ก็คือยิ้มร้านนางมาก
ดูดูแป๊บซี่นิดนึงนะคะ นี่ก็คือชุดทุกคนนะคะ คือจริงๆทุกคนอาจจะเห็นจาก เอ็ม วี แล้ว แต่ตอนนี้ก็คือเวลาเกือบตีสี่นะคะ พวกเรากำลังมาถ่ายนี่
โกนางมันตลกทุกคนเลยอ่ะ
ต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็คือมันเป็นชุดครั้งแรกที่เราได้ตัดเย็บเองเลย ก็คือ
ไม่เคยทำ
คุณภาพงานมันก็จะตามแบบของพวกเรานะคะ
ชุด ชุดข้าพเจ้าไม่มีอะไรเลยค่ะ
หนาว เหนื่อยมากนะคะ แต่หวังว่าทุกๆคนจะให้ความรักกับ เอ็ม วี เรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ดูแล้ว แล้วก็คนที่ยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ How you like that ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ How you like that ค่ะ How you like that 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 that